ในยุคที่มอเตอร์ไซค์ครูเซอร์กำลังถูกปรับแต่งให้ทันสมัยมากขึ้น Kawasaki ได้ส่ง Vulcan รุ่นใหม่ในปี 2025 ออกมาด้วยชื่อ Kawasaki Vulcan 200 ซึ่งนับว่าเป็นครูเซอร์รุ่นใหญ่ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชื่นชอบสายลุยและสายทัวริงอย่างชัดเจน รุ่นนี้โดดเด่นด้วยเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยว ผสมผสานกับภาพลักษณ์ของครูเซอร์แบบดั้งเดิมอย่างถังน้ำมันทรงยาว เบาะนั่งต่ำ landscape ที่ยาวออกไปทางหลังท่าทางการขี่ที่ผ่อนคลายแต่ยังคงไว้ซึ่งพละกำลังที่ไม่ธรรมดา ตามข้อมูลวิดีโอตัวอย่าง YouTube จุดเด่นที่น่าสนใจคือการที่ Kawasaki ไม่ได้แค่ปรับสีหรืออัปเกรดจิ๊บจอยเท่านั้น แต่สร้างโมเดลที่ดูเหมือนเป็นครูเซอร์รุ่นใหญ่สำหรับผู้ที่ต้องการความแรงและสไตล์ไปพร้อมกัน โดยรวมแล้ว Vulcan 200 จึงถือเป็นการผสมผสานระหว่างสไตล์ครูเซอร์คลาสสิกกับเทคโนโลยียุคใหม่ ซึ่งทำให้มันถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดสำหรับทั้งผู้ขี่มือใหม่ที่อยากเริ่มต้นในโลกครูเซอร์ และผู้ขี่ระดับกลางสูงที่อยากอัพ แม้ทาง Kawasaki ยังไม่เผยรายละเอียดเชิงลึกสถิติทั้งหมดของ Vulcan 200 อย่างเป็นทางการในแหล่งข้อมูลหลัก แต่วิดีโอเปิดตัวได้ระบุว่าโมเดลนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ระดับ 2 ลิตร ประมาณ 2,053 ลูกบาศก์เซนติเมตร แน่นอนว่านี่คือค่าที่สร้างความฮือฮา เพราะมันสูงกว่าครูเซอร์ทั่วไปในตลาดหลายรุ่น ด้วยพละกำลังมหาศาลและแรงบิดที่พร้อมจะลากพาผู้ขี่ทะยานไปบนทางไฮเวย์ได้อย่างมั่นใจ ในด้านสมรรถนะอื่นๆ ถ้าเทียบกับรุ่น Vulcan S ซึ่งมีข้อมูลเชิงลึกเครื่องยนต์ขนาด 649 ลูกบาศก์เซนติเมตร และแรงบิดราว 63 นิวตันเมตร at 6,600 รอบต่อนาทีก็พอจะอนุมานได้ว่า Vulcan 200 จะมีอัตราแรงบิดและพละกำลังที่เหนือกว่านั้นอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งหมายความว่าสำหรับผู้ขี่ที่ต้องการแรงดึงตอนออกตัวหรือต้องการการเร่งที่แรงในช่วงกลางปลายรอบ เครื่องนี้นับว่าเป็นตัวเลือกที่โดดเด่น นอกจากนี้โครงสร้างแชสซีและระบบกันสะเทือนก็น่าจะถูกปรับให้รองรับแรงและน้ำหนักของเครื่องที่ใหญ่ขึ้น เพื่อให้การขี่ยังคงมั่นคงและควบคุมได้ดีแม้จะอยู่ในความเร็ว ด้านการออกแบบ Vulcan 200 โดดเด่นด้วยสไตล์ครูเซอร์แบบดั้งเดิมแต่มาด้วยคาแรคเตอร์ที่โมเดิร์นมากขึ้นเส้นข้างตัวรถยาวเบาะนั่งต่ำทำให้ผู้ขี่รู้สึกสบายและควบคุมง่ายในเมืองหรือช่วงเดินทางไกล ส่วนด้านหน้ามักจะมีไฟหน้าแบบกลมใหญ่หรือดีไซน์ให้โมเดิร์นขึ้น พร้อมกับชุดล้อแบบตกแต่งที่มีสไตล์ชัดเจน แม้จะยังไม่มีข้อมูลว่า Vulcan 200 ใช้ล้อหน้า 18 นิ้วหรือ 17 นิ้ว แต่เมื่อพิจารณาจากรุ่น Vulcan S ที่ใช้เศษ 18 ส่วน 17 นิ้ว ก็มีแนวโน้มว่า Vulcan 200 จะเลือกใช้ขนาดล้อที่ใหญ่ขึ้นหรือสัมพันธ์กับเครื่องที่ใหญ่ขึ้น ฟีเจอร์สำคัญอีกอย่างคือระบบเบรกและความปลอดภัย แม้จะไม่มีสเปคละเอียดของ Vulcan 200 แต่หากมองจากรุ่นพี่สัดส่วนเช่นจานดิสหน้าโอ 300 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบใน Vulcan S ก็ถือว่า Vulcan 200 น่าจะมีเบรกที่รองรับได้ดีเพื่อความมั่นใจเวลาขี่ด้วยความเร็วหรือเมื่อต้องชะลออย่างฉุกเฉิน ฟีเจอร์เสริมอื่นๆอาจรวมถึงระบบ ABS เทคโนโลยีระบบหัวฉีดและอาจมีระบบอำนวยความสะดวกอย่างชุดแฮนด์และพักเท้าที่ปรับได้เพื่อให้เหมาะกับผู้ขี่หลายขอนา เมื่อได้ขึ้นขี่ Vulcan 200 คาดว่าจะได้สัมผัส พลังดิบที่ต่างจากครูเซอร์ทั่วไปเครื่องยนต์ขนาดใหญ่จะให้แรงดึงทันทีตั้งแต่รอบต้นกลาง ทำให้การออกตัวหรือเร่งแซงบนทางหลวง